ชาวลัคนาราศีธนูเข้าสู่เดือนกันยายนนะคะ สัญญาณการฟื้นคืนชีพของคุณมาแล้ว ในจังหวะที่มันผ่านมาเนี่ยนะคะ ดาวพุธดาวสำคัญของคุณเลย ดาวการงานนะคะ ดาวการงานขู่ครองอะไรวุ่นวายนะคะ ขณะที่ดาวภพสุภะความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จดาวอาทิตย์ก็ไปจับคู่กันอีก ดาวพุธเดินผิดปกติอีก โอ้โห ไม่อยากบอกเลยว่ากว่าจะผ่านมาจนถึงเดือนกันยายนเนี่ย น้ำตาไหลรินนะคะ ไหลหยดแล้วด้วย เดือนนี้นะคะ เตรียมหวานๆเลยตั้งแต่ต้นเดือน แต่แม่หมอบอกไว้ก่อนนะ ธนู คุณอาจจะวุ่นวายพอสมควร เพราะว่าดาวเกตโคจรทับลัค นะคะ มันมีเรื่อง อาจจะต้องแบบไม่มีเวลามานั่งคิดนั่งเสียใจมานั่งทบทวนอะไรแล้วมันไปได้อย่างเดียวลุยได้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าดาวเกตโคจรทับลัคในขณะที่มีดาวอังคารเล็งแปลว่าจังหวะนี้โอ้โหคุณสู้สุดใจสู้ยิบตาไหวไหวไหวไม่ไหวไม่รู้ก็ลุยอย่างเดียวอ่ะเนี่ยคือคำตอบของคุณในเดือนนี้ นะคะ จังหลักๆเลยดาวการงานสวยมาก ดาวการงานเนี่ย ได้ตำแหน่งอยู่ในภพสุภะความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความสมหวังต่างๆนะคะ การเจรจาเนี่ยน่าจะคล่องตัวมีดาวเสาร์เล็งนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องติดต่อ connection สร้าง ลูกค้าสร้างฐานลูกค้า การเจรจาการค้าการขายมาได้เต็มที่เลยนะคะ ดาวอาทิตย์สวยอีก เพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่ง สายราชการต่างๆ งานวิชาการต่างๆ บอกได้เลยว่าธนูมาแน่นนะคะ ใครทำงานด้านการติดต่อการสร้างชื่อเสียงช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเต็มที่นะ แต่คุณต้องเหนื่อยนะคะ แม่หมอบอกได้เลย คุณทั้งต้องเหนื่อยต้องลุยและคุณอาจจะคิดมากด้วยเพราะดาวพุธอยู่ภพสุภะนั่นเองนะคะ แต่เขาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและราชาโชค โอกาสมันเข้ามา ในขณะเดียวกันเนี่ยมหาจักรเหนื่อยนะต้องงานต้องทำเยอะนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอ ประมาณวันที่ 19 กันยายน นะคะ ดาวพุธก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนตัวเอง ทีนี้เข้มแข็งหนักเข้าไปใหญ่นะคะ ดาวอาทิตย์ก็ตามมาติดๆต่อให้มีดาวราหูเล็งในแง่หนึ่งในเรื่องของการทำงาน ในสิ่งที่คุณลงมือลงแรงกระทำการทุ่มเทของคุณนะคะ จะเกิดประสบความสำเร็จหรือตอบง่ายๆ ธนูคุณจะบ้างานมาก คุณจะทุ่มให้กับงานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วไม่มีเวลาพักแน่นอน โอ้โห ลุยอย่างเดียวอ่ะ ดี ดีนะคะ เน้นงานการเจรจา อยากได้ อยากประสบความสำเร็จ อยากได้ลูกค้านะคะ จะค้าจะขายคุณเต็มที่เลย คุณจะได้ เพราะว่าดาวศุกร์เองวันที่ 21 กันยายน ก็มาอยู่ในเรือนภพลาภะลาภผลนั่นเอง เขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยที่ดาวประจำตัวตนของคุณไปสถิตอยู่นะคะ อริไม่ได้หมายความว่า ปัญหาหรืออุปสรรค อริอาจจะหมายถึงการพัฒนาก็ได้ เรามองในแง่ดีไว้ก่อน เพราะเขาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะคะ โดยรวมโดยสรุปง่าย แม่หมอจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะคะเพราะรอบนี้เนี่ยตี 4กว่านะคะมาอัดคลิปมันไม่ทันนะคะขอโทษที โดยรวมโดยสรุปง่ายๆแม่หมอเน้นนะธนู คุณทุ่มให้กับงานเลย นะคะงานที่คุณทำเนี่ยไม่มีง่ายสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะเหนื่อยมากมันจะวุ่นวายมากมันจะทำให้คุณคิดมากบางทีงานมันมาพร้อมๆกันหรือปัญหาอาจจะมาพร้อมๆกันคุณจะต้องติดต่อคุณจะต้องเดินทางคุณจะต้องวางแผนคุณจะต้องสร้างถังการตลาดคุณจะต้องรับลูกค้าคุณจะต้องดิวเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างเงี้ยนะคะงานคุณจะยุ่งคุณจะแบบหัวฟูเลยคิดมากแต่คุณจะประสบความสำเร็จเต็มที่ค่ะนี่คือจังหวะที่คุณจะต้องลุย ท่องไว้ในใจนะคะไม่มีทางลัดสำหรับคุณ ในขณะเดียวกัน ทำไมแม่หมอไม่เน้นความรักสักเท่าไหร่เพราะงานกับความรักของคุณเป็นเรื่องเดียวกันคือดาวพุธนะคะในขณะที่การที่มีดาวอังคารเนี่ยมันเล็งหรืออยู่ในภพคู่ครอง นะคะบางคน นะคะช่วงจังหวะนี้เนี่ย อาจจะมีปัญหากับคนรักได้ นะคะแต่ถ้ามันยังแก้ไขอะไรไม่ได้คุณเอาแรงทั้งหมดของคุณเนี่ยไปทุ่มกับงานแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปทุ่มกับคู่ครองเป็นไปได้ค่ะ นะคะคุณพร้อมจะรบกับคู่ครองของคุณได้เพราะฉะนั้นใครมีปัญหากันนะคะใจไม่นิ่งไปทุ่มกับงานโมโหแฟนไปทุ่มกับงานถ้ามันยังแก้ไม่ได้เจรจากันไม่ได้ ไปลุยกับงานดีกว่านะคะดีกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของความรัก อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มันเป็นเรื่องเดียวกับหุ้นส่วน การทำงานร่วมอะไรกับใคร นะคะเป็นคู่อ่ะบางทีคู่ค้าก็ได้ นะคะมันอาจจะมีเรื่องที่แบบโอ้โหปวดหัวหัวหมุนเลยนะคะแต่ขอให้คิดไว้ว่า เอาความจุกจิกวุ่นวายไปทุ่มกับความสำเร็จดีกว่าเพราะเดี๋ยวดาวมันเดินสวยอันนี้จังหวะของคุณรอหน่อยสักนิดนึงนะคะเดือนนี้แหละมีความสำเร็จสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณวางแผนสิ่งที่คุณต้องการจะก้าวหน้า ทีนี้ในเรื่องของการเงิน นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยสำหรับธนูแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยคือดาวเสาร์นะคะเขาไปอยู่กับ เรือนภพศาสตร์ชะนะคะเอาเป็นว่าง่ายๆเงินของคุณน่ะ มันจะ หลักๆเลยนะ มองว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ญาติพี่น้อง นะคะหรือบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางการทำงานเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอัตราเงินสดของคุณคือดาวศุกร์อะนะคะตามหลักโหราศาสตร์คือดาวศุกร์ เขาได้ตำแหน่งเป็นนิจอยู่ในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราเงินสด มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ68เล็งกันรายจ่ายเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยจะซื้อไปก่อนจะช็อปไปก่อนจะจ่ายบัตรเครดิตไปก่อนแม่หมอมองว่าถ้าคุณไหวคุณก็จัดการไปแต่ถ้าระยะยาวเนี่ยไม่แน่ใจอย่าเพิ่งจ่ายจะดีกว่าช่วงหนึ่งเดี๋ยวดาวศุกร์เป็นเกษตรแล้วเนี่ยคุณจะเข้มแข็งขึ้นอัตราเงินสดคุณน่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น โดยรวมโดยสรุปแล้วเนี่ยลัคนาราศีธนูสำหรับแม่หมอเดือนนี้ ไม่มีโชคช่วยขนาดนั้นแบบโอ้โหฟุกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจเลยนี่คือดวงชีวิตของคุณเลยธนูไม่มีอะไรที่คุณจะได้มาง่ายๆคุณไขว่คว้าด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถด้วยจุดมุ่งหมายของคุณนะคะเดือนนี้เต็มที่ทุ่มกำลังเต็มกำลังไม่ว่าคุณกำลังจะรู้สึก ดาวอยู่รู้สึกเศร้าอยู่เพราะดาวเกตมันกุมหลักมันวุ่นวาย นะคะมีดาวอังคารอีกมันต้องทำมันต้องไปนั่นแหละ คือสิ่งที่ดีที่สุดอย่าหลุดโฟกัสนะคะใครมีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของคนรอบข้างคุณต้องตัดอกตัดใจไปก่อนนะคะแล้วลุยกับงานเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆและจะประสบความสำเร็จด้วยบางคนเนี่ยอาจจะทำงานด้านการเดินทางนะคะหรือกำลังจะเดินทางนะคะช่วงนี้อาจจะมีการติดต่ออาจจะได้เดินทางนะคะใกล้ความสำเร็จแล้วแต่อย่างที่แม่หมอบอกว่าดาวประจำตัวตนของคุณอ่ะมันไปอยู่เรือนอริใช่ไหมมันวนๆเวียนๆกับเรื่องของการงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของคุณมันเหนื่อยหน่อย มันจะเหนื่อยเงี้ยค่ะง่ายๆเลยธนูจริงดวงไม่มีอะไรหรอกมันก็คือสไตล์ของคุณแต่พอมีดาวเกตมากุมอังคารมาเล็งมันจะวุ่นวายหน่อยนะคะมันต้องไขว่คว้าเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยธนูรักตัวเองด้วยนะจ๊ะอย่าลืมช่วงนี้จะเหนื่อยเป็นพิเศษแต่ ดาวอื่นๆกำลังดีงานกำลังดีก้าวหน้านะคะเดี๋ยวไปเลือกไพ่กันดีกว่ามาดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีธนูที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก่อนอื่นเลยมาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนค่ะ โอ้โห กำลังรอเงินอยู่หรือเปล่าโอ้โห เอาสิ ช่วงนี้มันดีนะคะไพ่หวานเย็นมาแล้วจ้ะโอกาสดีเงินกำลังจะมานะแต่สามไม้เท้าบางคนอาจจะรอนะคะรออะไรรอข่าวดีรอการช่วยเหลือรอการ support รอการติดต่อแต่เป็นไพ่หน้าไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นกองที่1สัญญาณดีมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง งานกันค่ะ ไพ่เด็กไพ่เด็ก อ้าว โอ้โหโอเค งานดีนะเนี่ย ช่วงนี้จะไปติดต่อใครน่ารักเข้าไว้น่าเอ็นดูเข้าไว้นะคะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้คุณจะได้รับการ support การช่วยเหลือหรือใครก็ตามที่ลูกค้าห่างหายติดต่อไปนะคะ สร้าง connection หน่อยคือ Lover เนี่ยมันปิดได้ทุกอย่างนะปิดอารมณ์ของงานทุกอย่างเลยมีปัญหาอะไรก็ตามเดือนนี้ เลเวอร์ไงทำตัวน่ารักเนี่ยไพ่เด็กไพ่ความรู้สึกการช่วยเหลือนะคะลูกค้าไปไหนไม่พ้นเจ้านายไปไหนไม่พ้นนะคะเพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้อาจจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไหมอาจจะต้องอ่อมน้อมถ่อมตนหน่อยไหมอาจจะต้องแบบว่ามี connection ที่ดีหน่อยนะคะออดอ้อนหน่อยไหมดวงค่อนข้างดีแต่ธนูด้วยความเป็นดาวพฤหัสเนี่ยจะไม่ออดอ้อนใครขนาดนั้นแต่หมายความว่า ช่วงนี้เจรจาหน่อยไหมติดต่อนะคะสร้าง connection สร้างความคิดถึงหน่อยไหมในเรื่องของการงานน่าจะได้ดีนะคะช่วงนี้ใครๆก็เมตตาคุณพร้อม support พร้อมช่วยเหลือคุณโอกาสดีมาแล้วนะ เห็นไหมไพ่กองที่1สัญญาณดีมากการงานการเจรจาการค้าการขายเดือนนี้นะคะทำตาวิงวิงน่ารักเข้าไว้ นะคะเจรจาพูดจาอ่อนหวานเข้าไว้โอกาสดีมาจ้ะนะคะสู้สู้อะถ้างานดีจริงเงินต้องมาเอาละนะคะเหรียญมาแล้วหนึ่ง <laughs> เอาควีนเหรียญนะจ๊ะ มันเป็นยังไงเนี่ยร้องห่มร้องไห้เรื่องเงินเนี่ย เหงาเชียว <laughs> เงินน่ะ มันมีเข้ามาแหละแต่อาการอย่างนี้แปลว่าอะไร เรื่องต้องใช้จ่ายเยอะ นะคะเครียดด้วย นะมันเหมือนว่ามันเข้ามันออกมันเข้ามันออกอะแล้วคุณเองบางคนยิ่งหาเงินได้เยอะค่าใช้จ่ายสูงนะเนี่ยนะคะบางทีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันผิดหวังอะมันผิดหวังเรื่องอะไรล่ะ อย่างที่บอกบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวต้องให้ครอบครัว นะคะมีค่าใช้จ่ายที่ปฏิเสธไม่ได้เกิดขึ้นและ ยินดีจ่ายแหละแต่มันผิดหวังมันเสียอยู่ในใจอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะแต่เรื่องการเงินเนี่ยคุณหาเงิน ได้เยอะเลยล่ะ แต่ออกซ้ายออกขวาพอสมควรนะคะดูสิไม่ร้องนะไม่ร้องนะโอ้โห <laughs> ช่วงนี้นะอ้าวถ้าจะลงทุนล่ะ ถ้าอย่างเงี้ยแม่หมอจะเน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของการลงทุนน่ะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะอาจจะต้องดูฐานลูกค้าก่อนอาจจะต้องดูสภาวะเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะคะดูให้แน่ใจก่อนนะคะดูอย่าให้มันแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วลงทุนช่วงนี้เนาะ อ่ะต่อไปในเรื่องของ โชคลาภซะหน่อยหนึ่ง อุ้ย อ้าว ทำเป็นเล่นไป เอางี้ โชคลาภมันไม่ธรรมดานะเนี่ยนะคะสำหรับไพ่นี้ถ้าจะมองจริงๆนะสมมุติคุณผ่านไปตลาดหรือไปที่ไหนที่แบบโอ้โหมีแหล่งขายลอตเตอรี่เยอะๆนะคะใครก็ตามที่กำลังนั่งอยู่บนรถจักรยานมอเตอร์ไซค์แต่งตัวโดดเด่นลองซื้อสักใบนะคะลองซื้อสักใบ เอาสิ อ่ะต่อไปในเรื่องของความรัก นะคะคนโสด เนี่ยโสดไปเถอะ ช่วงเนี้ย นะคะทำตัวมีเสน่ห์ไปใจเด็ดหรือธนูเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่เจอคนถูกใจช่วงนี้คุณเด็ดขาดมากใครเข้ามาคุณแบบ เลือกได้จ้ะไม่สนใจเข้ามาจีบได้เลยนะคะแต่ขอโสดก่อนเหมาะนะเหมาะอ่ะคนมีคู่มีแฟนเป็นเช่นไร เนี่ย ถ้ามีปัญหากันนะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าถ้ามันยังเคลียร์กันไม่ได้คุณปล่อยไปก่อนนะคะถ้าเคลียร์กันไม่ได้แล้วไปนั่งคุยกันตอนนี้รับรองทะเลาะกัน39อ่ะนะคะมันพร้อมลุยกันเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสำหรับคนมีคู่ให้คิดถึงครอบครัวไว้เดี๋ยวก็ดีกันเองต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า อุ้ยแต่ไพ่มันลักษณะ ถ้ามีปัญหาเนี่ยนะคะคิดถึงคำว่าความรักกันเข้าไว้นะคะอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งคุยกันจะดีกว่าถ้าเคลียร์กันไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกันเลยเนี่ยแม่หมอมองว่า ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ช่วงนี้แฟนคุณก็วุ่นวายตัวคุณก็วุ่นวายหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะเกิดตัวคุณหรือแฟนคุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจเจ็บป่วยเรื่องให้กังวลใจนะคะก็ให้กำลังใจกันดีกว่าช่วงนี้อย่าพยายามเขาเรียกอะไรอย่าพยายามสร้างประเด็นกันมัน จะส่งผลเสียมากกว่าถ้าโดยรวมโดยสรุปแม่หมอมองว่าด้านงาน เนี่ยโอเคนะคะการติดต่อการเข้าหาการขอความช่วยเหลือ การเจรจาหรือการเดินทางต่างๆประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินเงินคุณหาได้เยอะแต่รู้สึกว่า มันไม่เป็นไปตามเป้าบางทีอยากเก็บเงินแต่มันมีรายจ่ายนะคะด้านการเสี่ยงโชคก็โอเคไปหลักๆอีกด้านหนึ่งก็คือด้านความรักความรู้สึกถ้าช่วงนี้คุณโฟกัสงานความสำเร็จคุณดีกว่านะคะส่วนความรักเอาไว้อย่างนั้นมียังไงเอาไว้อย่างนั้นดีกว่าค่ะนะคะขอให้คุณโชคดี คำทำนายสำหรับลัคนาราศีธนูที่เลือกไพ่กองที่2ก่อนอื่นเลยเรามาดูพลังงานของคุณกันค่ะโอ้โหไพ่กองนี้ นะคะดูสะบักสะบอมเหลือเกินเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ช่วงนี้ โอ้โห ช่วงนี้ดูคุณ มีปัญหาหรือเปล่า บางคนรู้สึกเจ็บป่วยก็ได้นะหรือ มันดูแบบดูไม่ค่อยสดใสอะนะคะดู แบบ ดูอารมณ์แบบ หาคำตอบกับตัวเองไม่ได้หรือเปล่านะคะไพ่มันขึ้นในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดูเรื่องงานก่อน นะคะ ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะแปลว่าใครกำลังทำงานเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เข้าพวกหรืออึดอัดกับสภาวะแวดล้อมได้ เอ้า มาโอกาสดีมาเฮ้ย อ๋อ อ่ะได้ละนะคะในเรื่องของการงานมันอาจจะมีสภาวะบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดเจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ยนะคะบางอย่างไม่เป็นดั่งใจบางอย่างมีข้อจำกัดบางอย่าง สมมติคุณไปติดต่อลูกค้าก็ยังไม่ได้ ยังมีปัญหาอยู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆสินะคะเดี๋ยวสิ่งที่คุณเพียรพยายามนะคะกงล้อโชคชะตามันคือการพัฒนา judgment เนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณฟื้นแน่นอนคุณอาจจะเจอสภาวะที่มันไม่เป็นใจบ้างนะคะแค่ช่วงหนึ่งแม่หมอบอกแล้วว่าช่วงเดือนนี้ คุณอย่าคิดอะไรมากคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือทุ่มเทกับงานหรือสิ่งที่คุณทำเดี๋ยวมันจะสำเร็จเองบางอย่างอาจจะมาช้าบ้างบางอย่างมันอาจจะรู้สึกโอ้โหแย่จังเลยคนก็แย่สภาพแวดล้อมก็แย่มันเหนื่อยใจจังเลยนะคะแต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทุ่มเทจริงๆแล้วถ้าคุณมองดีๆนะ ปากเขาอะไม่ได้โดนมัดนะ ธนูคุณมีปัญหาอะไรหรือคุณต้องการงานอะไรอะบางทีช่วงนี้คุณต้องเจรจานะคะเจรจาเต็มที่ลุยนะคะ The Fool เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีข้อดีนะทำอะไรบางอย่างอย่าคิดมากจนเกินไปอย่ากังวลมากจนเกินไปทำเต็มที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support นะคะ บางทีคุณมองแต่เขาเรียกแต่ความรู้สึกของคุณเอาความรู้สึกความนึกคิดของคุณมาตัดสินไม่ได้ทำไม่ได้นู่นนี่นั่นหรืออย่างงู้นอย่างนี้มันมีปัญหาอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปไพ่เลยบอกว่าคุณมีปากนะ คุณพูดได้คุณเจรจาได้คุณค้าขายได้คุณติดต่อได้และมี The Fool นะ บางอย่างอะนะคะปล่อยจอยกับ สัญชาติตัวเองบ้างก็ได้นะคะกับความเป็นอิสระกับตัวเองบ้างก็ได้อย่าไปคิดแบบ ในตรรกะที่มันมี เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาจะคิดอย่างนั้นด้วยความมีศักดิ์ศรีของคุณด้วยความเป็นคนเขาเรียกอะไรมีแบบไม่ชอบพึ่งพาใครของคุณเนี่ยมันอาจจะสร้างเนี่ยปัญหาของคุณได้นะคะหรือมีปัญหาสภาวะในเรื่องของการงานบางอย่างนะคะไม่เข้าใจมีปัญหาคุยกันได้แต่อย่าคุยแรงช่วงนี้ต้องน่ารักเข้าไว้ค่ะเป็น The Fool เนี่ยมีความเป็นเด็กดีกว่าเดี๋ยวอะไรอะไรดีๆไพ่มันฟื้นคืนชีพเดี๋ยวคุณจะดีขึ้น เน้นย้ำว่าคุณดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าดาวมันกำลังเข้าลงล็อกของมันมันกำลังฟื้นฟูชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลุยจ้ะแต่อย่าคิดมากนะคะลุยได้อย่างเดียว มาดูเรื่องการเงินค่ะโอ้ Empress โอเคนะ อูเครียด การเงินแปลว่ามีปัญหาแน่นอนนะคะมีค่าใช้จ่ายละ บางคนอาจจะต้อง ช่วยเหลือครอบครัว support ครอบครัวหรือเปล่าช่วงนี้นี่ไง นะคะเนี่ยการเงินเนี่ยบางคนช่วงนี้อาจจะต้องผ่อนอะไรบางอย่างหรือเปล่าชำระหนี้สินอะไรบางอย่างเนี่ยดูสิดูมันเหนื่อยมากเลยเห็นไหมนะคะหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณก็ที่บ้านหรือเปล่านะคะบุตรหลานบริวารต้องใช้เงินนะคะแต่ Empress เนี่ยแปลว่าดูแลแน่นะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วมาตกหนักที่คุณช่วงนี้นะเจ้าของธุรกิจกิจการก็เหมือนกันรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วรายรับเนี่ยมันอาจจะอึดอัดไปบ้างนะคะแต่ไพ่มันดูแล้วมันเดี๋ยวมันฟื้นนะเดี๋ยวมันมีโอกาสมันมีช่องทางนะคะ ต่อไปในเรื่องของ ความรักนะคะความรักคนโสด โสดนอนพักผ่อนนะคะ <laughs> ช่วงนี้นอนพักผ่อนค่ะปล่อยจอยไปกับชีวิตค่ะเป็นอิสระเสรีนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้สนุกดีกว่าช่วงนี้นะคะหรือใครเบื่อใครเซ็งอย่านอนอยู่กับห้องนะคะไปท่องเที่ยวบ้างนะคะหรือ ก่อนหน้านี้ใครเจ็บป่วยใครเครียดใครมีปัญหาความรักนะคะเดอะซันขึ้นต้นละคุณกำลังจะเป็นอิสระและคุณกำลังจะฟื้นฟูแล้ว คนที่ มีความรัก คนมีคู่มีแฟนเนี่ยระมัดระวังเรื่องของปัญหาเรื่องรักซ้อนหรือมือที่สามการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวัง นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหากันนะคุณดูให้ดีก่อนเพราะว่ามีไพ่แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะเรื่องของความรักระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะดูให้ดีก่อนหรือถ้าไม่มีปัญหาจริงถ้ามีปัญหาจริงให้มันมีหลักฐานให้แน่นอนก่อนนะคะอย่าแบบ พูดไปลอยๆจับผิดทะเลาะกันไม่ส่งผลดีมันต้องวัดกันด้วย เหตุผลและหลักฐานค่ะ สำหรับคนที่ความรักปกติความรักปกติหน่อยนะคะไม่มีปัญหาอะไรก็แม่หมอมองว่าก็ยังอยู่ตามเดิมเนี่ยนะคะไม่หวือหวาไม่อะไรเพราะตัวคุณรู้สึกช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกินและอีกอย่างนึงนะเจ็บป่วยได้นะเนี่ย นะคะเจ็บป่วยอาจจะเครียดด้วยแล้วก็เจ็บป่วยหรือจะต้องเข้าไปเช็คสุขภาพช่วงนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปสักนิดนึงนะดาวเกตกุมรักเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ โชคลาภสักนิดนึง เอ้ย <laughs> บางทีนะ มันอาจจะมีโชคแหละแต่คุณอาจจะลืม นะคะมันอาจจะมีโชคก็มาแต่คุณ ลืมอ่ะหรือได้น้อยอ่ะนะคะเราระมัดระวังนิดนึงบางคนได้โชคได้ลาภมาก็ลองดูแล้วกันนะจ๊ะถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วแม่หมอว่าก็โอเคอยู่แต่ว่าดูจะเครียดดูจะมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องกังวล หลายๆอย่างเพราะว่าดาวพุธน่ะมันอยู่ภพสุภะพุธอยู่สุภะต่อให้ได้ตำแหน่งดีนะก็มีความคิดมากอยู่นะคะแต่คุณไม่ต้องกังวลใจหรอกแม่หมอบอกแล้วว่าเฮ้ยยังไงลุยก่อนลุยก่อนเดี๋ยวดาวมันกำลังลงล็อกของมันคุณกำลังฟื้นคืนชีพแล้วนะคะ Judgment เนี่ยกำลังฟื้นแหละเดือนนี้ไม่ต้องรอนานแต่คุณต้องทุ่มเทกับสิ่งกับงานกับเงินนะคะทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทำก่อนเดี๋ยวคุณจะโชคดี คำทำนายสำหรับลัคนาราศีธนูที่เลือกไพ่ กองที่3ก่อนอื่นเลยมาดูพลังงานของคุณกันค่ะ อุ้ย มันเป็นยังไงอ่ะ ช่วงนี้เครียดเหรอ ดูไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ ดาวเกตทับลักษณ์เหรอ ดูมีเรื่องเครียดเยอะนะ หรือบางทีเนี่ย งานจบยากนะคะ มันเรื้อรังนะแล้วเรามองเดทนะ มีแฮงแมนด้วย โอ้โห นะคะ เรื่องงานด้วย ถ้าไพ่แบบนี้นะ แม่หมอจะบอกให้อย่างหนึ่งดาวเกตทับลักษณ์ด้วย ดูแลตัวเองนิดนึงสุขภาพนะคะ ความเครียดความกังวล หรืออาจจะต้องแบบมีเวลาว่างก็ ไป นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างนะคะ หรือทำบุญอะไรบ้าง คือ เขาเรียก รีแลกซ์กับตัวเองบ้างนะ ช่วงนี้ดูจะหนัก ดูจะเหนื่อยนะคะ ดูจะเหนื่อย ดูจะเหนื่อย อันนี้เรามองในด้านของความรู้สึกนะคะ เรามองพลังของตัวคุณ ไม่ได้มองว่าอุ๊ย ดวงมันเป็นอะไรยังไงไม่ใช่ มองสภาวะของคุณนะคะ ดูเหนื่อยเอาเรื่อง ดูหนักเอาการเลยทีเดียว แปลว่ามันมีเรื่องเครียดแน่นอนล่ะนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าดาวพุธเองเนี่ย เป็นอยู่ภพสุภะ ถึงได้ตำแหน่งดี เป็นมหาจักรราชาโชคก็ตามต้นเดือนอะนะ คิดมาก นะคะ ดาวเกตดาวอังคาร ดาวเกตกุมอังคารเล็งอีก แปลว่าบอกแล้วว่าคือช่วงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องทำ คุณต้องไป คุณต้องลุย คุณต้องสู้ ดวงมันกำลัง จะกลับมาดีอ่ะ มันดีแบบธนูช่วงนี้ยังไงมันก็ต้องมีบททดสอบก่อน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะคิดมากไปบ้าง เครียด แต่คุณต้องไป เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยงานเยอะนะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่อง งานเยอะ แต่ว่าข้อดีของธนูนะ เท่าที่แม่หมอเปิดเจอนะ คุณจะโดดเด่น นะคะ ด้วยความน่ารัก ด้วยความแบบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีคนเมตตา แต่งานคุณจะหนักมากนะคะ สุดท้ายเนี่ยมันขึ้น5ถ้วย ธนูอาจจะไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร เพราะอะไร ยิ่งเจ้านายเมตตา ลูกค้าเมตตา หรือมีคนเมตตาช่วยเหลือคุณก็จริง นะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกมันจะกลายเป็นหนี้บุญคุณ เนี่ย สุดท้าย The Fool เนี่ย นะคะ รู้แหละว่า ทำงานกับลูกค้าแบบนี้ คุยกับเจ้านายแบบนี้นะคะ สื่อสารแบบนี้แบบนี้แล้วมันจะดี แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีกว่า นะคะ ฉันรู้สึกว่า ถ้าฉันทำไปแล้วเนี่ย ฉันอาจจะต้องเป็นหนี้บุญคุณ นะคะ งานบางอย่าง ทำไปแล้วอาจจะรู้สึกว่า ให้เขาช่วยให้เขาทำมันจะเป็นหนี้บุญคุณ คุณอาจจะตัดสินใจ ไปตามทางของคุณอะโดยไม่สนใจว่า ผลเสียผลได้ผลดีมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะแต่แม่หมอมองว่างานคุณเยอะงานคุณค่อนข้างเครียดจะขอความช่วยเหลืออะไรใครก็เกรงใจนะคะสุดท้ายแบกรับภาระคนเดียวนะคะบางอย่างเนี่ยพอมี The Fool ทำอะไรคนเดียวหรือตามใจตัวเองมากจนเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาอาจจะต้องขอความช่วยเหลือบ้างก็ดี งานเยอะนะเนี่ยนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้ อาจจะต้องไปคุยกับลูกค้าหน่อยไหมอะนะคะ The Fool มีความเป็นเด็กอะ เด็กคือน่ารักเมตตา lover นะคะไม่ต้องอายนะคะบางทีลูกค้าช่วยคุณได้หาโอกาสหาเงินหาทองหรือว่าให้งานคุณได้อาจจะต้องโชว์ซะหน่อยนึงว่าคุณต้องการอะไรช่วงนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะช่วงนี้ติดต่อ connection กับลูกค้าสักนิดนึงยิ้มยิ้มสักนิดนึงยิ้มไม่ออกสักนิดนึงนะคะอะไรอะไรมันน่าจะดีแต่ตัวคุณช่วงนี้คุณอาจจะไม่ทำอะไรเลยคุณเบื่ออยากหนีด้วยซ้ำไปอ่ะเรื่องเงิน นะ เงินเนี่ย นะคะเห็นไหม9เหรียญก็ได้อยู่แต่เหมือนกับว่าเนี่ยมันมี Hermit เกิดขึ้น3ไม้เท้าบางคนอาจจะกำลังรอเงิน นะคะติดตามทวงถามเงิน หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะคะแล้วปัญหานั้นมันยังระยะยาวมันถึงช่วงนี้ อาจเป็นไปได้ค่ะไพ่บอก Hermit อะนะคะถึงสภาวะมันมีเหรียญขึ้นก็ตามแต่เนี่ยสี่ดาบ Hermit พวกเนี้ยนะคะแปลว่าการเงินของคุณอ่ะอาจจะต้องนิ่งอาจจะต้องรอนะคะอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนมีหนี้สินมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องกำลังวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายน่าจะดี Hermit คือเดือนนี้ไม่ควรฟุ่มเฟือยมีเงินเนี่ยนะคะอาจจะเก็บไว้ใช้กับตัวเองอย่าเพิ่งคิดถึงคนอื่นนะคะช่วยเหลือคนอื่นเอาตัวเองก่อนอ่ะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งสร้างหนี้สินนะคะช่วงนี้ต้นเดือนอย่าเพิ่งสร้างหนี้สินเลยเดี๋ยวมันจะระยะยาวคุณใจเย็นๆก่อนนะคะต่อไปในเรื่องของความรักคนโสด โสดน่ะโสดไปก่อนเลย นะคะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบไม่สงบจิตสงบใจกับเรื่องของความรักค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะหรือถ้าเกิดยังมีปัญหาเรื่องความรักเลิกไปแล้วคุณโสดแล้วแม่หมอก็มองว่า ยังไม่ขาดแต่ไม่เคลียร์ อารมณ์ประมาณนี้ยังไม่ขาดแต่ไม่เคลียร์กัน นะคะอาการนี้เลยนะคะคุณอาจจะลังรอเขามาเคลียร์ไม่เคลียร์ก็โสดกันไปอย่างเงี้ยคนมีคู่มีแฟนอุ้ยไพ่กองนี้รู้สึกเหนื่อยนะเนี่ย แม่หมอว่าดู โอ้ มันเป็นยังไงเนี่ย นะคะขึ้นเหมือนกันเลย 2-3 กองเนี่ย ธนูเรื่องของความรักเนี่ยคนมีคู่มีแฟนอ่ะ1ดาบ8ดาบ คนมีคู่มีแฟนเนี่ยอย่างหนึ่งนะคะ1ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันระมัดระวังสุขภาพของคุณหรือคนรักแต่ถ้ามีปัญหากันนะคะควรไกล่เกลี่ยกันด้วยสันติวิธีการเจรจาอย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าเอาความเป็นธนูคือฉันเด็ดขาดนู่นนี่นั่นถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าผิดแน่นอนต้องตัดก็ตัดเลยอ่ะมันได้นะคะ judgment จริงๆแล้วอ่ะถ้ามีปัญหาไกล่เกลี่ยกันแล้วถ้ายังให้อภัยกันได้อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ1ดาบเนี่ยมันก็มีทั้ง2ช้อยว่า1ให้อภัยตัดสินใจเลยให้อภัยในเรื่องของความผิดไม่สนใจ2ตัดสินใจเลยว่าฉันไม่เอาฉันไม่ยุ่งนะคะแต่ดูแล้วนะคะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจหรือการยึดมั่นของคุณสำหรับคู่ที่มีปัญหาเนาะถ้าไม่มีปัญหาดูแลเรื่องสุขภาพนะคะอ่ะโชคลาภสักนิดหนึ่ง ให้มันยิ้มหวานๆหน่อย อ้าว เอางี้นะ สำหรับคนที่แบบอยากเสี่ยงดวงนะ คนที่ รถน่ะรถจักรยานรถมอไซค์แต่งตัวใส่แจ็คเก็ตก็ได้นะคะ ขับผ่านมาเลยเนี่ยลองดูนะคะลองซื้อลอตเตอรี่ดูโดยรวมโดยสรุปโอ้โหไพ่ขึ้นอย่างนี้แม่หมอบอกได้เลยช่วงนี้คุณค่อนข้างเครียด มีปัญหาที่คุณแก้ไม่ตกและไพ่บอกว่าทุกอย่างมันใช้เวลาหรือบางคนเนี่ยช่วงนี้ต้องทำงานหนักทุ่มอยู่กับงานชีวิตอยู่กับงานนะคะแต่ว่าแม่หมอบอกแล้ว คุณต้องเข้าหา ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะคะสร้าง connection สร้างความรักบ้าง Lover the Fool ข้อดีก็คือคนรักคนเมตตานะแต่ด้วยความที่ว่าคุณเป็นธนูเป็นดาวพฤหัสคุณไม่ชอบพึ่งใครแต่บางอย่างอ่ะพึ่งบ้างก็ได้นะไม่งั้นคุณจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ